ว่าด้วยเรื่องไส้เดือน EP 12 กลับมาในหัวข้อมูลโคนมกันนะคะ วันนี้จะมานำเสนอข้อห้ามที่ไม่ควรมีในมูลโคนมที่เราใช้ทำเบดดิ้งค่ะ 1. โซดาไฟ หรือโซเดียมไฮดรอกไซด์ เป็นสารเคมีที่นิยมใช้ในการทำความสะอาดคอกหรือที่อยู่ของสัตว์ มีฤทธิ์เป็นด่าง หากมูลโคนมที่เรานำมาใช้เป็นที่อยู่หรือที่กินของไส้เดือน มีโซดาไฟปนเปื้อนมาด้วย น้องจะไม่กินและที่สำคัญน้องจะหนีออกมาค่ะ เพราะเมื่อโดนผิวแล้วจะทำให้รู้สึกระคายเคืองแสบร้อน และหากมีโซดาไฟปนเปื้อนเป็นจำนวนมาก น้องก็สามารถตายได้ค่ะ 2. มูลโคนมที่เป็นมูลเก่า เพราะไส้เดือนชอบมูลใหม่นะคะ หากเป็นมูลที่ทิ้งไว้นาน จนแทบจะไม่หลงเหลือธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองเลย ไม่แปลกค่ะที่น้องจะไม่กิน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีวิธีการสังเกตว่ามูลโคนมที่เก่านั้นมีลักษณะยังไง ไว้คลิปวิดีโอหน้าจะมาบอกนะคะ 3. การที่ซื้อมูลจากฟาร์มที่ให้โคนมกินสับปะรด เราไม่สามารถนำมูลของเขามาใช้เป็นที่อยู่และที่กินของไส้เดือนได้เลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าสับปะรดเป็นผลไม้ที่มีกรดสูง เมื่อให้โคนมกินต่อให้ผ่านกระบวนการย่อยแล้วถ่ายออกมาก็ยังมีกรดหลงเหลืออยู่ และยังมีความร้อนสะสมในมูลสูงด้วย เราจำเป็นที่จะต้องเลือกฟาร์มที่ไม่ให้โคนมกินสับปะรดมาเป็นเบดดิ้งของเรานะคะ 4. มูลที่มีดินปนเปื้อน อย่างที่ทราบกันนะคะว่าไส้เดือนที่นำมาเลี้ยงเป็นไส้เดือนพันธุ์กินมูล ไม่ได้กินดิน เมื่อมีดินปนเปื้อนมาในมูลโคนม น้องก็จะไม่กินนั่นเองค่ะ เมื่อรู้ข้อห้ามเหล่านี้แล้วก็ควรเลือกมูลโคนมที่มีคุณภาพจากแหล่งที่เราเชื่อมั่นได้ ว่าเป็นมูลโคนมที่เราสามารถนำมาใช้เป็นที่อยู่และที่กินของน้องได้ เพื่อความปลอดภัยของน้องไส้เดือน และเพื่อให้เราได้มูลไส้เดือนมาใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจมูลไส้เดือนจากฟาร์มเรา ติดต่อได้ทางช่องทางที่ระบุไว้หน้าเพจเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามกันค่ะ